เอาง่ายนะปัดแค่ว่าไม่ใช่สายไฟเรา เรื่องผมยาวอีก
ไม่ใช่ครับ
80 กิโลแล้วนะ
ไม่ใช่
ไปเอาเครื่องใหญ่มาไป
โมแมนหรอเดี๋ยวสายไฟมันใส่
ต้องดูตรงนี้ครับทางฝั่งนี้ลองไปดูตรง
สายตัวนี้มันลากไปถึงข้ามไปฝั่ง
ข้ามครับตอนนี้เราใช้เครื่องยิงแสง พิสูจน์ทราบว่ามันข้ามไปประมาณสัก 400 เมตรประมาณ 400
สะพานนี้ยาว
สะพานนี้ยาว 1.6
ไม่ใช่ยาว
กิโล
1.6 กิโลสะพาน
ขึ้นสะพาน
เมื่อกี้ตรงกลางสะพานนะครับยิงย้อนกลับไปครับได้ประมาณ 1.9 กิโล
1.9 ก็4 กิโล
แล้วพอยิงย้อนกลับไป
แต่ 1.9 นั้นไปที่ตู้นะครับไม่ได้คอสะพาน 1.9 ไปที่ตู้
แล้วพอยิงสวน
ไปที่หน้าด่าน
ประมาณ 700 เมตร
ตมน่าจะรู้ไอ้ออสไอ้ใจสะพานนี้ยาวเท่าไหร่วะ
ประมาณ 3.6 กิโล
3.6 กิโล
คอสะพานไปถึงคอสะพานฝั่งนู้นนะ
ใช่ครับ
อย่างท่ออันที่สองนี่ของใคร ของทางกรมทาง
ตรงนี้
ไม่ใช่ครับเป็นท่อที่
เดิมเลย
ขออนุญาตจากเราครับ
อันนี้เป็นมาดั้งเดิมตั้งแต่
ตรงนี้ตั้งแต่
ถูกต้องอยู่แล้วอันนี้ถูกต้องแน่นอน
อันนี้เป็นท่อ
มาตั้งแต่
ครับ
ต้นเลย
NG อันนี้สีเหลืองนี่เป็นท่ออะไรครับ
ตั้งต้นเลย
NG อันนี้สีเหลืองนี่เป็นท่ออะไรครับ สีเหลือง
ไม่แน่ใจว่าเป็นสายพวก
แต่ไม่ใช่สายเคเบิล
กล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดไอ้สองเส้นฝั่งนู้นนะครับ กับท่อเหลือง
อาจจะเป็นสายไฟ
เอาคีบโชว์ให้หวานช่วยกัน
เอาเลยครับพี่
ง้าง
เดี๋ยวไอ้ไม่ขาด ไม่ขาดไม่แย่เลย
โอเค เอาหวานหน่อย
ดำๆครับดูโอเคครับ
ขาดแล้วอีกนิดนึง
โอ
เค
เป็นเขต
ได้นะครับ3 2 1
กิ่งเลยดันกิ่ง คอใหญ่ๆไม่แง่ไม่ได้ นั่นรถ ต้องดันไปเรื่อยๆครับ กิ่งเลย ต่อไปอะไรนะอีครับ
มันมีสอง อันนี้คือยกเลิก
ลอยแล้ว
ครับกรณีที่สายเคเบิลหรือสายอินเทอร์เน็ตข้ามสะพานไปลาวเป็นยังไง ทางแขวงได้ตรวจสอบแล้วเป็นยังไงบ้าง
อย่างนี้ฮะตรวจสอบเบื้องต้นนะครับไม่ใช่เบื้องต้นหละจริงๆก็คือในหนังสือขออนุญาตของบริษัทอินเตอร์ลิงก์นะครับขออนุญาตไว้เมื่อ 2558 นะครับก็เดินสายแล้วก็จ้าง ผู้รับเหมา มาดำเนินก่อสร้างซึ่งผู้รับเหมา ที่ ได้สืบทราบแน่ชัดแล้วว่าเป็นเจ้าเดียวกับของบริษัทเน็ตฮับ ซึ่งเป็น เจ้าที่กำลังมีปัญหาอยู่ทุกวันนะฮะก็เขาลักลอบสอดเข้าไปตรงกลางนะครับไม่ได้สอดเข้าไปตรงหัวเลยนะฮะเขาจะไปดักเอากลางทางแล้วก็ไปสอดเอาตรงนั้น
คือสอดเข้าไปในลักษณะ
สอดเข้าไปในท่อ
กับบริษัทที่ขออนุญาต
กับบริษัทที่ขออนุญาตและเป็นบริษัทที่เขาดำเนินก่อสร้างให้ครับ
และสายอีกตัวนึงที่เห็นว่ามันไม่ได้ขอเนี่ยคือเขา ขโมยแทรกเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับสอดเข้าไปกลางทางประมาณว่า ไปเข้าทางลัดกลางทางครับ
แล้วที่ทางแขวงเราจะดำเนินการยังไงต่อ
ก็ทางเราก็ วิธีการตรวจสอบนะครับทางประสานกับทางกสทช.นะฮะก็เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ประสานกับทางเจ้าของ สายสื่อสารทุกเจ้านะครับมาตรวจแล้วก็มาชี้ว่า สายไหนเป็นของบริษัทไหนนะครับทีนี้มีอยู่เจ้าหนึ่งโอเคมันมีสัญญาณแต่ว่าไม่มีเจ้าของ ไล่มาไล่ไปไล่มาก็จนสืบ แน่ชัดแล้วว่าเป็นของบริษัทเน็ตฮับครับ
ทีนี้เราจะไปแจ้งความ
ก็หลังจากนี้ก็จะไปดำเนินการแจ้งความนะฮะเพื่อเอาผิดต่อไป ครับผม ครับขอบคุณ
ครับไอ้กรณีสายอินเทอร์เน็ตที่มาขอทางแขวงการทางมีกี่บริษัทครับ
ที่เรามีหลักฐานนะครับ มี5บริษัทนะครับแต่ว่าเราไปร่วมกับกสทช.ขึ้นไปตรวจดู ปรากฏว่ามีสายสัญญาณอยู่ 6 สายนะครับ แสดงว่าเจ้าหนึ่งก็คือเป็นของเน็ตฮับนี่แหละ
ครับ
ที่ยังไม่ได้ขออนุญาตถูกต้องครับผมแล้วก็ยังส่งสัญญาณด้วย
แต่ ครับ
ครับ
และบางบริษัทที่ขอยังไม่ได้ปล่อยสัญญาณก็มีใช่ไหม
ใช่ครับบางบริษัทคือที่เขาเท่าที่ประสานดูนะครับเขาบอกว่าทางฝั่งลาวทางประสานทางฝั่งลาวยังไม่พร้อมครับก็เลยได้เป็นลักษณะนี้บางบริษัทก็ยังไม่ได้ปล่อยสัญญาณ
ครับ
ครับ
ที่ปล่อยสัญญาณมีบริษัทไหนบ้างครับ
มี TOT นะครับ TOT เดิมเนาะ
ครับ
ทุกวันก็เป็น NT แล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็น ของกสทช.เองครับที่ส่งไปให้ทางฝั่งโน้นครับ